สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเกิดฟ้านะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีอะไรพิเศษ เพราะว่าสามีสั่งโทรศัพท์กับ อะไรนะ นาฬิกา Apple Watch ให้แล้ว แต่ว่าวันนี้ฟ้าออกมาเดินดูอะไร ง่ายๆสำหรับตัวเองเนาะ เพราะว่าสามีวันนี้ติดงานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดินเนอร์กันวันหลัง ก็ ฟ้าก็เกิดช่วงตรุษจีนพอดีเนาะ เดือน กุมภาปีนี้นะ 2024 เนี่ย มันก็เป็นช่วงของ ตรุษจีนพอดีก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ ออกมาเดินซื้อของ ออกมาหาอะไรกินนิดหน่อยคนเดียวนะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนที่บ้านเด็กๆก็ยุ่ง สามีก็มีงานจนถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยวันนี้นะคะ ก็เลย กลายเป็นว่า เดี๋ยวเอาไป เป็นวันหลังแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันกับสามี2คน <laughs> เพราะว่าแกบอกแล้วว่าไปกันแค่2คนนะจ๊ะที่รักอะไรอย่างเงี้ย ฟ้าก็เลยออกมาเดินเล่นนะคะ อีกเมืองนึง โอเค แล้วเดี๋ยว ของถึงแล้ว ของขวัญวันเกิดถึงแล้ว นาฬิกาถึงแล้ว โทรศัพท์ถึงแล้ว แล้วก็ ไปร้านอาหารด้วยกันกับสามีแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะทำคลิปมาฝากนะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยในวันตรุษจีนนะคะ เงินทองไหลมาเทมากันทุกคนเลยจ้า สวัสดีจ้า
ของที่ผัวซื้อให้ถึงแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาแกะดูกัน เครื่องนี้เกือบ 2,500 เหรียญนะคะ 2,300 กว่าเหรียญ อุ๊ย แท่งแมง15 Pro Max Happy Birthday เมีย เป็นไง เดี๋ยวต้องรอApple Watch อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้สีไทเทเนียม 15 Pro Max สวยเนาะ เพื่อนๆ มันจะมีอีบางตัวเนี่ยนะ ที่ อยากจะแข่งกับฟ้าแต่ มันไม่ได้อะนะ มันไม่เกี่ยวว่า ชอบโทรศัพท์หรือไม่ชอบโทรศัพท์อะไร มันเกี่ยวตรงที่ว่าผัวเอาใจใส่หรือเปล่า ผัวให้ราคาหรือเปล่า ของฟ้านี่ได้ของดีตลอดนะคะ นี่เพิ่งมาถึงเนี่ยแกะกล่องให้เพื่อนๆดูเลยนะ ตัวนี้เป็น ตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้นะคะ ออกปีที่แล้วดิไปปลายปี แงง เดี๋ยวฟ้าจะถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเครื่องนะคะ จะได้เปลี่ยนเครื่องก็ เป็นวันเกิดของฟ้าแล้วก็สามีก็ซื้อให้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน เพิ่งเลิกงานนะคะ เพิ่งเลิกงานแล้วผัวก็เอามาให้ แล้วฟ้าก็เข้ามาในห้องแล้วก็ทำคลิป แล้วเดี๋ยว Smart ไม่ใช่ Smart Apple Watch ถึงเดี๋ยวฟ้าจะ ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะบอกว่า จริงๆก็ไม่ได้อยากทำคลิปแบบนี้หรอกนะ แต่ว่ามันมีอีบางตัวนะที่พยายามจะแข่งขันกับ บารมีแก่นแตดฟ้านะคะ อีหลอนควยนะคะ ไม่ต้องแข่งกับกูค่ะ ชีวิตมึงสู้กูไม่ได้ค่ะ นะ แล้วก็สู้ผัวกูไม่ได้ด้วย สิ่งสำคัญคือความเอาใจใส่นะ ไม่ว่าจะไปไหนกินอะไรวันสำคัญ ฟ้าได้ของตลอด สามีให้ตลอดนะคะ นี่คือความเอาใจใส่ ซึ่ง คนอย่างอีหลอนเนี่ยไม่น่าจะเจอค่ะ ไม่น่าจะเจอผู้ชายดีๆชาตินี้นะคะ แล้วเดี๋ยว อีกชิ้นหนึ่งมาถึงเดี๋ยวฟ้าทำคลิปอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าจะฝากโอไป ลงที่ช่องโอนะคะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจฟ้านะ แล้วก็ พี่ๆทุกคนที่คอยถามว่าฟ้าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฟ้าก็ทำงานแล้วก็เหนื่อยกับการทำงาน แล้วก็เหนื่อยกับการเรียนนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยฟ้าจะต้อง พยายามมากขึ้น เพราะว่ามันมีหลายตัวที่ฟ้าจะต้องสอบนะคะ แล้วก็ ฟ้าต้องแข่งกับเวลานะ สตาร์ตตั้งแต่เดือนแรก เดือนที่2ฟ้าก็สตาร์ทเรียน สตาร์ททำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากจะทิ้งเวลาให้มันแบบเสียประโยชน์เนาะ คิดว่า3ปีแรกเนี่ยฟ้าก็น่าจะเหนื่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่า3ปีถัดไปเนี่ย น่าจะเบาแล้วแหละ ตอนนี้ฟ้าก็พยายาม speed ตัวเองอะนะคะ พยายามรักษาเวลา ไม่อยากจะทิ้งเวลาให้มันแบบ ผ่านไป อยากจะ ทำทุกวินาทีให้มันมีค่าที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะเลิกงานแล้วก็เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยว นี่นะคะ เป็นของขวัญที่สามีซื้อให้อีกแล้วนะคะ ผัวรักผัวหลงนะคะ อันนี้ผัวรักผัวหลงจริงๆนะคะ ไม่ต้องสร้างภาพนะคะ แล้วก็ได้สามีดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ได้ผัวแมงดาก็ทำงานเลี้ยงมันไปนะคะ แต่ของเราเนี่ยผัวรักผัวหลงผัวดูแลทุกอย่างนะ แถมมีหนำซ้ำไถผัวตลอดนะคะ ผัวให้ตลอดนะคะ ของเอ่ยเงินเอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ แต่ที่เมียอยากได้
อ่าฮะ
เอาไว้จัดอาหารใช่ไหม
Yeah. กินได้ด้วย ก็ฟิลิปทำ I did the board and then Maya did the artwork.
แล้วถ่ายวิดีโอพอย
Happy birthday. ชอบไหม
ชอบเอามาให้เมีย100ดิ
ฮะทำไมอ่ะ
เอามาให้เมีย 100 เหรียญดิ
ทำไมอ่ะ
ก็อยากได้
อยากได้อะไรอ่ะ
ตัง
ทำไมอ่ะ
ไปซื้อเค้ก
อ้าว <laughs> ยัง No, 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 you got your birthday present here. Happy birthday.
อือฮึ
Do you like it?
ชอบไหม
Yes.
สวยไหม
อือฮึ Come on baby. ชอบไหม โอ้โห
ก็กินได้ด้วยนะใช้วัสดุที่กินได้
อันนี้เมย์จะจัดเอาไว้จัดอาหารแบบวันสำคัญไง
Yeah, but you can put it here on the table. It'll look great. Boop. Boop. Yeah?
Is what I'm hearing.
Yeah, like that. Yeah.
There are two superpowers in high school. That there's the buff jocks, and then there's the super smart nerds. Combined both of those, that's like that right there is like an atomic bomb in school.
Hmm. Yeah, we got a lot of those at Shawnigan. They do both. They're star athletes and star academics.
Uh-oh.
It's insane. Well, sure, but did they? You gave them your email and stuff?
Yep.
And your phone number?
Yep. And yours. Parental ones. Like emergency contact.
Oh, good. Okay.
You are my parent. I would put father in there, but I feel like that'd be less formal. I mean, maybe they wouldn't have cared because of how much they let me talk. Like they asked, like, what are your hobbies or interests? And I said games. They're like, oh, can you tell me working at? His name is Raymond. I like him. I like how he looks, so I remember his name. And like while he was walking past my bus, I was like, hey Raymond. It's like, oh yeah, you remembered my name. And he like offered me like weed and marijuana. I was like, that's cool, man, but like put that away. I don't want it. I told him that.
Sounds like they asked pretty much all the questions that they asked Nikita.
Mm-hmm. Looks like the same things because I saw that they had like three sheets. I know. It's kind of the point.
We're like literally entering the Malahat Highway, the highway I hate.
Hey Dad, you see this really pretty tear? I literally can't drive driving. I know, that's the point.
I know. You guys are taunting me. It's so mean.
Yes.
I think it's actually better from here.
<laughs> Dad, I just want to mention something. Pepper C.
สวัสดีจ้าเพื่อนโอแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ก็ ถึงแล้วนะคะ Apple Watch แป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟ้าจะเปิดนี่กล่องยังไม่ได้แกะนะคะ แทนแทนแทน15 Pro Max จากสามีนะคะ แล้วก็ Apple Watch นะคะจากสามีอีกเหมือนกันอุ้ยปีนี้ได้เยอะอ่ะอุ้ยได้เยอะมากเลยอ่ะ แล้วจะบอกว่า ก็ไม่รู้สินะ ว่า ระหว่างคังคกกับอีไฮเอ็นเนี่ย ว่าใครจะวาสนาดีนะคะ จะจริงๆก็ไม่อยากจะทำคลิปอะไรแบบนี้หรอกแต่ในเมื่อเนี่ยอยากจะแข่งบารมีหน่อแตดกับกูก็ได้ค่ะนะเพราะแข่งกี่ทีมึงก็แพ้นะคะเพราะว่ามึงมีผัวแบบอ๋อ ไม่อยากจะพูดอะนะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยคะ สีชมพูนะคะตัวเรือน อันนี้เป็นสายนะคะสีแดง จะแกะให้ดูเนาะ ก็เบาๆเบาๆนะคะก็ เป็น รวมค่าแท็กค่าอะไรก็ประมาณเกือบพันเหรียญนะคะ900กว่า เครื่องนี้ 2,300 กว่าเหรียญเกือบ 2,400 นะคะรวมแท็กนะคะ ก็ไปนับเอาเองว่าราคาเหยียดแสนหรือเปล่าไปนับเอาเองนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะเปิดตัวเรือนให้ดูนะคะ เรื่องดินเนอร์เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไป เดี๋ยวฟ้าจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะฝากเพื่อนโอเอาไปก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นของขวัญวันเกิดของฟ้านะคะ ที่มันมีคนพยายามอยากจะแข่งบารมีหน่อแตกนะคะ ไม่ได้หรอกค่ะนะคะ อย่ามาแข่งกับกูเลยนะคะอิสวะนะ มึงกับกูมันไม่เหมือนกัน ผัวมึงกับกูไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นตัวเรือนนะคะเป็นตัวเรือนเดี๋ยว แกะให้ดูเนาะ ฉีกเลยแล้วกันปุ๊บ เดี๋ยวฟ้าจะใส่สายนะ ใส่สายเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย เอามาใส่ให้ดู เขามาเป็นแบบนี้นะคะ Apple เขาจะมาเป็นแบบนี้เขาจะให้เราเลือกสายว่าเราเอาสายสีอะไรตัวเรือนสีอะไร นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะ ว่ามึงจะชอบหรือมึงจะไม่ชอบ Apple น่ะ เกี่ยวอยู่ตรงที่ว่าผัวมึงมีปัญญาหรือเปล่าเท่านั้นเอง วันเกิดมึงกับวันเกิดกูมันแตกต่างกันค่ะอีดอกจ้ะ